ครับ ที่ดิน37ไร่ ตั้งเขตที่เลยนะครับ ตั้งแต่นี้ไปยันนู้นเลย นู่นเลยครับไปนู่นตรงรถตู้นู่นเลย หลังรถตู้ นะติดถนนอย่างนี้เลยนะครับ นะเนี่ยครับ ร้านอาหารครัวบุญชู3นะข้างในนี่ก็จะเป็นป่าที่สูงกว่าถนนนะฮะ ที่สูงนะครับ นะไม่ใช่ต่ำมาเป็นที่สูงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อู่ซ่อมรถบัสเก่านะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อู่ซ่อมรถบัสเก่านะครับ เนี่ยติดถนนอย่างนี้เลยนะฮะ ติดถนนอย่างนี้เลย แล้วก็นี่สะพานเข้าอำเภอบ้านโป่งนะครับ นะเนี่ยขึ้นสะพานปุ๊บซ้ายมือก็ลงบ้านโป่งเลย ติดกับนี่นะบริษัท CK นะฮะนะบริษัท CK นะครับเป็นที่สูงกว่าถนนนะครับ สูงกว่าถนนมาก เนี่ยนะครับ นะที่สวย นะครับ ตรงนี้เลยนะหน้ากว้างนี้ก็ประมาณ100 เมตรได้ครับ เนี่ยครับ ประมาณ100 เมตรได้ ประมาณ100 เมตร เป็นถนน1 2 3ตอนนี้ข้างละ3เลนนะครับเป็น6เลน ถนน6เลนแล้วครับ ตรงนี้นะครับ ถนน6เลน นะ ช่วงนี้ผมมาถ่ายตอนเช้าเลยครับ นะก็มีป้ายดีไซน์ นะ37 ไร่ นะด้านหลังก็มีถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็มีถนนแล้วก็ ติดทางรถไฟนะทางซ้ายมือเข้าไปข้างหน้าหัวมุมนี่ก็จะมีโรงหล่อพระ มีโรงมาม่าโรงงานมาม่านะครับไปอีกหน่อยนึงก็มีโรงงานบริษัททำแอร์ นะก็มีโรงงานอยู่หลายโรงครับด้านใน นะครับนะ แล้วก็ทำหมู่บ้านเนี่ยดีมากเลยตรงนี้นะครับ ติดร้านอาหารหมอชู3นี่ก็ เป็นร้านที่ว่าเขามาให้อยู่หรือว่ามาเช่าอยู่นั่นแหละครับ นะที่ดินสวยนะครับนะ เนี่ยนะครับปรับนิดหน่อยก็ถมนิดหน่อยก็ได้เลย ติดถนนข้างฝั่งละ3เลน2ฝั่ง6เลน นะครับ เนี่ย ขวามือนี้ไปอำเภอบ้านโป่งนะครับนะ อำเภอบ้านโป่งไปเมืองกาญได้ นะครับเลี้ยวซ้ายก็ลงอำเภอบ้านโป่ง